ฝรั่งมาแป๊บเดียว
สวัสดีครับ รีวิว TNT สามร้อย นะครับ คันนี้รถปี สิบห้า นะครับ
สร้างแม่ให้บักแม่งซื้อ
อ่ารถสวยนะครับวันนี้ โอ้ริ้วรอยน้อยนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ขายไม่แพงนะครับ ดูรถที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ขายอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ รถสดสวยสมบูรณ์นะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ทีเดียวติดนะครับ รถเครื่องเงียบนะครับอันนี้ ใครหาใช้หาใช้งานไม่ผิดหวังเลย ครับผม เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ คันนี้เป็นรถที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สภาพนี้นานๆมาทีนะครับ ส่วนใหญ่จะตามสภาพนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเพิ่งขาดนะครับ ขาดประมาณ หก เดือนนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ลดได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับ รับเองก็ลดได้นิดหน่อย ขอบคุณครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม